ไหว้เจ้าแล้วยายก็ตระเวน หา ไหว้ญาติเนาะค่ะ ผู้สูงอายุ มื้อนี้ก็นั่งเรือมาค่ะ มองเห็นลิบๆ โน่นค่ะ วัดอรุณเนาะค่ะ อันนี้เรือโดยสาร เรือด่วนเจ้าพระยา ใช้การเดินทางเรือนี่ รถบ่ค่อยติดเนาะค่ะ ทางรถเมล์รถติดหลายค่ะ อ้าว ยายสิลงแล้วตัวนี้ ยายสิลงไป สนามหลวงนี่แหละค่ะ ไปไหว้วัด ไปไหว้พระเขี้ยวแก้วกับยายเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ มองเห็นสันวัดพระแก้วลิบๆ ล่ะค่ะ ค่ะ ยายเตรียมตัวขึ้นเรือก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ พระบรมราชวัง กะเข้าประตูนี่เนาะค่ะ เข้าออกประตูนี่อยู่ด้านในนะจ๊ะ แต่มื้อนี้ยายสิบ่ได้เข้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ยายถ่ายนอกรั้วของวัดพระแก้วค่ะ มุมนี่เพิ่นจะถ่ายรูปเพิ่นหลายหลาย ยายสิเนาะค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้นักท่องเที่ยวสิมาจอดถ่าย หัวมุมนี่พอดีค่ะ แต่มื้อนี้ยายบ่ได้เข้าดอกค่ะ นักท่องเที่ยวหลาย เดี๋ยวยายจะไปไหว้พระเขี้ยวแก้วก่อนเนาะค่ะ เอาไว้มื้อหลังก็จั่งสิมา เข้าไปกราบ เพราะมีเวลา 15 มื้อเนาะค่ะ โอ้ เพิ่นย่างตัดหน้ายาย <laughs> นี่ค่ะ มุมนี้สวยมากค่ะ ต่างชาติยืนถ่ายกันเต็มเลยค่ะ ณ สนามหลวงแห่งนี้เนาะค่ะ ก็มา อันนี้อยู่ค่ะ ลงเรือ ลงเรือมาเนาะค่ะเนาะ รถจั่งบ่ติด นี่ค่ะ ยายก็มาช้าอยู่เนาะค่ะ จนเดือนมีนา เอ้ย มกรา
ครับ และขณะนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นะครับ
ค่ะจั่งได้มา นี่ค่ะ
ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะขออนุญาตกราบนิมนต์ทางท่านประธานสงฆ์และก็
วนรอบแล้วค่ะ ด้านหน้าก็เป็นวัดพระแก้ว
พระสงฆ์ทุกรูปนะครับ รวมถึงทางประธาน
นู่นค่ะ มองเห็นแต่ไกลวัดพระแก้ว
ของฝ่ายฆราวาสนะครับทางชายและทีมครับรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ยายบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญ
ก็ถ่ายรูปกันใหญ่ โอ้ มีการแสดงด้วยเนาะค่ะ ต้นเงินเนาะค่ะ
ขออนุญาตก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับผมเรียนเชิญทางท่านประธานในพิธีนะครับเรียนเชิญ
ต้นเงินเหลืองอร่ามอยู่ด้านใน เนาะค่ะ
ถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์อีกหนึ่งครั้งครับ
นี่ค่ะ จากดับขันธ์
好，在我们结束之前，请我们的大会主席
ปรินิพพานที่ลาน
向泰国国王陛下上前再次敬拜。
ในทยาน โอ้เนาะค่ะ องค์จำลอง ของพระพุทธเจ้าเนาะค่ะ เนาะจ้ะ อ๋อมีการแสดงนำเนาะค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นด้วยครับ
มีการเชิดสิงโต นู่นค่ะด้านหลังนั่นเป็นวัดพระแก้วเนาะค่ะ
好，请大家起立。
นี่พระเขี้ยวแก้ว ยายมาจังหวะเพิ่นเชิดสิงโตพอดี ไปค่ะไปชมกัน คนก็ปานกลางเนาะค่ะ บ่ถึงขนาดมาก เดี๋ยวค่ะไปไกลๆกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะมีการเชิดสิงโต เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
สิงโต เด็กมันกลัวสิงโตนะแต่ดีพี่ เป็นไงบ้าง เออ เป็นไงบ้าง มาที่นี่ที่เดียวพี่ 47 ครั้งแล้ว
โอ้
เนี่ยจะถึงวันที่
มาถึง47ครั้ง
ดูการแสดง
ตอนนี้เพิ่นบ่ได้แห่เนาะค่ะ เพิ่นเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะโอ้ สีเหลืองสีชมพูค่ะ
สวยมากเลยครับ
สีเขียวสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสิเตรียมเชิด สิงโตแล้วเนาะค่ะ ยายมาทันพอดีเนาะค่ะ จับภาพบรรยายเลยเนาะค่ะ ทั้งนักข่าวทั้งยูทูบเบอร์ ค่ะสวยงามมาก <laughs> เด็กบางคนก็กลัวเนาะ นี่ค่ะ จะมีการเชิดสิงโต เตรียมพร้อมแล้วเนาะค่ะ
สิงโต เด็กมันกลัวสิงโตนะแต่ดีพี่ เป็นไงบ้าง เออ เป็นไงบ้าง มาที่นี่ที่เดียวพี่ 47 ครั้งแล้ว
โอ้
เนี่ยจะถึงวันที่
มาถึง47ครั้ง
ดูการแสดง
ตอนนี้เพิ่นบ่ได้แห่เนาะค่ะ เพิ่นเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะโอ้ สีเหลืองสีชมพูค่ะ
สวยมากเลยครับ
สีเขียวสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสิเตรียมเชิด สิงโตแล้วเนาะค่ะ ยายมาทันพอดีเนาะค่ะ จับภาพบรรยายเลยเนาะค่ะ ทั้งนักข่าวทั้งยูทูบเบอร์ ค่ะสวยงามมาก <laughs> เด็กบางคนก็กลัวเนาะค่ะ